ขอความนอบน้อมจงมีแด่ พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เป็นพระอรหันต์ ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง ขอเจริญพรตอน ค่ำ นะ ช่วงธรรมะ before bedtime หรือธรรมะก่อนนิทราก็ ส่งสารธรรม กับพี่น้องญาติโยมผู้ก่อนจะหลับหลายท่านอาจจะหลับแล้ว แต่หลายท่านยังไม่หลับนะคนที่ยังไม่หลับก็มีโอกาสที่จะ เป็นผู้ตื่น ทีนี้แต่ละวันแต่ละคืน หลายท่านนอนไม่หลับเพราะอะไร เพราะใจมีความกังวล มีภารกิจ หลายท่านนอนแล้วนอนอีก นะ ชีวิต ของเราทุกคน นะพูดง่ายๆว่าคนเราทุกคนมีเวลาเท่ากัน คือ 24 ชั่วโมงเหมือนกันนะ โลกนี้ มีความยุติธรรมนะ มีดวงอาทิตย์ดวงเดียวกัน มีสายลมแสงแดดคล้ายกัน โลกนี้มีดอกไม้งดงาม มีความสวยงามให้เราได้เห็นแต่เช้าตรู่ เสียงนก ดอกไม้อากาศธรรมชาติ ที่เราได้เห็นนั้น ธรรมชาติ ได้ให้เราหลากหลาย จนมีคำกล่าวว่าโลกนี้กว้าง สำหรับผู้ที่มีใจกว้าง โลกนี้แคบนะสำหรับคนที่มีใจแคบ โลกนี้งดงาม สำหรับผู้ที่มีใจงดงาม โลกนี้ นะ โดดเดี่ยว สำหรับบุคคลผู้ แล้งน้ำใจ โลกนี้คับแคบ สำหรับคนผู้มีใจแคบ ดังนั้นการอยู่ในโลกการมองโลก ขึ้นอยู่กับของแต่ละบุคคลนั้น ยังไงก็ตามวันธรรมะก่อนนิทราในวันที่ 8 เดือน 8 2022 นี้ก็ถือโอกาสมาได้ ให้ขวัญกำลังใจโยมแล้วก็เป็นปรารภธรรมหลายวัน ที่รายการเสียงธรรมจาก UK นั้นก็ได้มอบให้ท่าน มหานุมหาพจผลได้เป็นผู้ดำเนินการดูแลเป็นช่วงๆทุกศุกร์เสาร์อาทิตย์ ส่วนอาตมาเองก็จะมีเป็นช่วงที่เอาสะดวกธรรมะสะดวก ธรรมะสบายใจนะฉะนั้นญาติโยมพี่น้อง ที่ผ่านมาได้ฟังนะ ก็ถือว่าเป็นการ นะ เปิดใจใส่ธรรม เป็นการทบทวนนะตั้งแต่เช้าเราตื่นขึ้นมา จนปัจจุบัน ถ้าเรามาทบทวนนะ ทบทวนชีวิตทบทวนงาน เราก็ มีโอกาสที่จะได้รู้ว่าขาดทุนหรือกำไร ขาดทุนก็คือวันไหนที่เรา ได้ทำให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ทำให้ผู้อื่น นะ รู้สึก ทุกข์ เราก็จะขาดทุนแล้ว แต่วันไหนเราได้บำเพ็ญประโยชน์ให้ผู้อื่นได้สบายใจ ได้ ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาวันนั้นเราได้กำไร นะจะขาดทุนจะได้กำไรอยู่ที่ใจเรา นะหลายคน นะมีเวลา น้อยสำหรับตัวเองนะมีเวลาทุ่มเทแต่ผู้อื่นนะทำงานก็เพื่อผู้อื่นนะทุ่มเทแต่เรื่องผู้อื่น ลืมกลับมาดูตัวเองคือใจ เขาบอกว่าใจ ร้อน เรียกว่าดีใจ ไปสวรรค์ เย็นใจไปนิพพาน ร้อนใจ เสียใจไปนรกนะถ้าเราดูใจของเราแล้วถ้าใจมันเสียใจมันร้อนใจเนี่ยไปนรก แต่มันที่ดีใจก็ไปสวรรค์ ถ้าสุขใจเย็นใจก็ไปพระนิพพาน นี่เป็นเรื่องของใจทั้งนั้นเลยนะโลกทั้งใบ มีใจเป็นผู้นำโลกทั้งใบธรรมทั้งหลายมีใจเป็นสภาพถึงก่อน สำเร็จด้วยแต่ใจ มีใจประเสริฐที่สุด ถ้าคนมีใจดีใจงาม โลกก็งดงามตามดังที่กล่าวว่าโลกนี้กว้าง สำหรับผู้มีใจกว้าง โลกนี้คับแคบ สำหรับบุคคลผู้มีใจคับแคบ โลกนี้งดงาม สำหรับใจบุคคลผู้มีความงดงาม ฉะนั้นธรรมทั้งหลาย นะ จึงเริ่มจากใจ นะอ้าง พุทธ ภาษิตหรือพุทธบทธรรมบอกว่า มโน ปุพังคมาธัมมา มโนเสถามโนมยา มานาสาเจปทุเสนะภาสติวา กโรติวา ตังทุกขมะเนวติ สภาพธรรมทั้งหลาย มีใจ เป็นหัวหน้า มีใจเป็นใหญ่ มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่ใจ หากบุคคลมีใจร้ายแล้ว พูดก็ตาม ทำก็ตาม ทำก็ตาม อันนี้ใจถ้ามีใจใจก็เรียกใจร้ายแล้ว มีใจร้ายแล้วก็คือพูดก็ตามทำก็ตามความทุกข์ ย่อมไปตามเขา เหมือนรอยเท้า เกวียน เหมือนรอยเท้าเกวียนไปตามรอยเท้าโคตัวลากเกวียนไปอยู่ ท่านอุปมาให้เห็นอย่างนี้ ฉะนั้นในการดำเนินชีวิตแต่ละวัน เราหลายท่านเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า จากการทำงานมานะได้พักผ่อน ได้ดูกายดูใจจากนั้นวันนี้ก็ฝากมาทบทวนเรื่องราวทางกิจกรรมของวัดนะทางวัดเราก็มี กิจกรรมโครงการบวชเณร เปิดโอกาสให้กับลูกหลานที่ มีเวลาได้มาอยู่วัดได้สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น ได้ฝึกหัดนะก็เป็นโอกาสนะจะให้บ้านวัดเป็นบ้านหลังที่สองของทุกคน นะเป็นที่พึ่งทางใจ เรามีโรงพยาบาลใหญ่ๆทุกมุมเมือง เพื่อรักษาความเจ็บไข้ได้ป่วยทางกาย เราก็ควรจะมีวัดนะเป็นที่สวดมนต์ภาวนาที่รักษาจิตนะคนเรานั้นใจที่ มีความ รักความเมตตาปรารถนาดีก็มีความสุข ใจที่เร่าร้อนนะโดยจริงแล้วธรรมชาติใจ ไม่ได้โลภไม่ได้โกรธไม่ได้หลงตลอด แต่ว่ากิเลสจรอาคันตุกจรเข้ามา ความโลภเข้ามาก็ทำให้ใจ เกิดความละโมบโลภอย่างไรของผู้อื่น ความโกรธเข้ามาครอบงำใจ ใจก็เร่าร้อนนะเป็นเหมือนกับเป็นผีเป็นยักษ์เป็นมาร ฉะนั้น ในการฝึกจิตฝึกใจก็เป็นจุดหนึ่ง ที่จะใช้ให้ชีวิต เรามามองย้อนของชีวิต นะการฝึกจิตฝึกใจนะอันจึงบอกว่าทาน นะคือการให้เป็นการเสียสละชำระความเหนียวความตนี ศีลบรรเทาความโกรธนะมีความเมตตาปรารถนาดีต่อผู้อื่น ไม่พูดให้คนอื่นเจ็บช้ำน้ำใจ ไม่แย่งสามีภรรยาผู้อื่น นะ ให้ดื่มสุรายาเสพติดให้เสียสตินะ พูดง่ายๆว่า ให้ทาน ก่อนกินถือศีลก่อนออกจากบ้านภาวนาก่อนนอนนะสามประเด็น ที่จะเล่า ชีวิตแต่ละวันให้มีให้ทานรู้จักให้ทานก่อนกินเราได้แบ่งปันสมมติเราจะทานข้าวแล้วก็ตักให้ผู้อื่นก่อน ตักให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องก็เป็นการให้เบื้องต้นฝึกให้ทาน หรือเราทำบุญตักบาตรตอนเช้านะเราทำบุญตักบาตรหรือว่าเราหยอดเหรียญใส่ตู้กระปุกออมบุญกระปุกออมสิน เพื่อสะสมนะบุญแต่ละวันไว้นะฉะนั้นวิถีชีวิตชาวพุทธสิ่งที่ชาวพุทธต้องทำโดยเฉพาะชาวพุทธในต่างแดนหรือชาวพุทธทุกที่หน้าที่เลยนะ สิ่งที่ชาวพุทธต้องทำคือต้องทำความดีเป็นนิจ นะทำบุญเป็นนิจทำดีเป็นนิจใช้ชีวิตแต่พอเพียงนะหลีกเลี่ยงอบายมุขนะรู้จักปลดทุกข์ด้วยการทำใจ นะประเด็นนี้ก็ฝากนะญาติโยมที่ฟังรายการก็เอาไปเป็นข้อคิดข้อธรรมแล้วกันว่าสิ่งที่ชาวพุทธต้องทำคือต้องทำความดีเป็นนิจ นะใช้ชีวิตแต่พอเพียงนะหลีกเลี่ยงอบายมุข ปลดทุกข์ด้วยการทำใจ ทำไมต้องทำดีเป็นนิจเพราะว่า ความทุกข์ปัญหานานาประการที่เกิดขึ้นกับเรากับชีวิตกับสังคมล้วนแต่เกิดจากคนพาลคนชั่วคนคิดชั่วทำชั่วพูดชั่ว ความชั่วเป็นตัวสาเหตุเป็น reason เหตุที่ให้เกิดความทุกข์ เพราะอะไรความชั่วที่นี่ก็คือว่าพูดชั่วคิดชั่วทำชั่วเมื่อเกิดความชั่วมัวหมองก็ทำให้ใจ ทุกข์ใจเดือดร้อนทั้งหมดต้องทำความดีเป็นนิจ เพื่อพิชิตความทุกข์นะทำดีเป็นนิจ ใช้ชีวิตแต่พอเพียงนะสำคัญมากเลย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเป็นแบบอย่างและสอนว่าเราชีวิตให้พอเพียง นะพอเพียงพออยู่พอกินเพียงพอพอเพียง ก็พอเพียงได้ก็ต้องขยันต้องขยันต้องประหยัดต้องอดทนอดกลั้นชีวิตพอเพียงก็มีความสุขนะ พอเพียงใช้ชีวิตแต่พอเพียงอย่าเกินตัวเกินไป รายได้มีเท่าไหร่ก็จัดสรรแบ่งปันอย่าสุรุ่ยสุร่ายเพราะชีวิตที่มันเดือดร้อนเพราะว่าติดไม่รู้จักชีวิตพอเพียง และต่อมาก็คือให้หลีกเลี่ยงอบายมุข อบายมุขคือปากทางแห่งความเสื่อม เด็กเลงเล่นการพนันเที่ยวผู้หญิงเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการเล่นคบคนชั่วเป็นเกียรติค้านทำการงาน เนี่ยอบายมุขที่เป็นปากทางแห่งความหายนะ ชีวิตใครที่ตกอยู่ในอบายมุขทั้งหกเนี่ยคนนั้นหายนะเลย นะคบเพื่อนชั่วเกียจคร้านทำการงานเนี่ยรวมคบมิตรชั่วนี่ก็เป็นเรื่องของอบายมุข เราบางทีคิดเองไม่เป็นก็อาศัยเพื่อนดึงไป ฉะนั้นการเลือก คบ associate with the right person is better. So Dhamma for bedtime I would like to share, and it's a time to time for Dhamma practice. So now, however, before go to bedtime, we come to listen to Dhamma, and also we have the way to create happiness by we are giving, observe the precept and meditation. So the three kind for create happiness. So start from giving and forgive as well. Giving, that mean you give good speaking, good conversation, or giving dana, giving generosity what you have. So this is the meaning that basically for our way of life. Yeah. อนุโมทนาสาธุโยม โยมโพวันอนุโมทนาโยมเด้อ So that ถ้าโยมได้ยินชัดก็กดหมายเลขหนึ่งให้หน่อยนะ โยมอนุโมทนาสาธุ So the basically for happy life, we have to know how to give, how to forgive, how to take and give come together. So basically for a way of life, how to increase or how to improve the happiness. In Buddhist way, there are three kind, three way to improve happiness. Start from giving.
Even not much, you give 1 pound, 2 pound, or whatever you have, just the sharing. Giving is a sharing is a happiness. And second one, to be honest, to practice, observe to be the good person, take the offer, the rule for right or morality. So morality is that's the way to protect you from the bad thing. When you have good behavior and or good action, so the way to protect, like whatever you have the precept, that the way you do in the right way. And also the last one, to meditate นะ to clear your mind นะโดยสรุปญาติโยมว่าพื้นฐานในการพัฒนาชีวิตหลักพุทธธรรมก็คือรู้จักทานคือการให้ giving ศีลรักษากายวาจาให้เรียบร้อย ภาวนาสุดท้ายก็คือรู้จักฝึกหัดขัดเกลาจิตใจให้มีสะอาดสว่างสงบเอาละวันนี้ Dhamma before bedtime I just got the time and also to report the temple activity for the time to time to share, and also the time go to bed. Basically, for us, we should go to bed before the midnight. The reference to the doctor, the nurse said that if our body take a rest enough, so your mind clear, your body and mind have to make balance between body and mind. So anyway, for this time, I appreciate and hope everyone have more good opportunity and never stop to learn. We learn from every situation and we learn from everyone. Every situation like our teacher, everyone like our teacher, to let us know even goodness or the bad thing, badness or goodness. This the teacher or help each other to show. If not bad people, you don't know is a good person. If you don't see the good person, you don't know the bad person. So basically we should understand. Anyway อนุโมทนาสาธุญาติโยมเนาะธรรมะในวันนี้คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็เป็นสาระธรรมที่นำมาเล่าและนำมาแบ่งปันสำหรับชีวิตในสงสารเป็น Power of Mind กำลังใจในสงสาร หรือว่ากำลังชีวิตคนไทยชีวิตไทยในต่างแดนนะนั่นก็คงจะฝากเป็นข้อคิดข้อธรรมก่อนนอนวันนี้
Happiness is here and now. I have dropped my worry. Nowhere to go, nothing to do. No longer in a hurry. Happiness is here and now. I have dropped my worry. Somewhere to go, something to do, but not in a hurry. ณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล ไม่ไปที่ไหน ไม่ทำเรื่องใด เราจึงไม่ต้องรีบเร่ง ณตรงนี้ที่ใจฉันสุข สุขเมื่อปล่อยวางความกังวล จะไปที่ไหน จะทำเรื่องใด แต่เราก็ไม่ต้องเร่งรีบ
ก็เจริญพรไว้แต่เพียงเท่านี้โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอเจริญพรไว้แต่เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุ Good night and everybody have opportunity อนุโมทนาบุญกับโยม ทุกคนทุกท่าน
ขอบคุณใจเธอที่เธอรดน้ำฉันลูกรักให้ฉันด้วยความขอบคุณ ขอบคุณใจเธอฉันจะรดน้ำนั้นมอบความรักนั้นให้คนทุกคน ฉันรู้เธออยู่ตรงนั้น และฉันแสนสุขหัวใจ ขอบคุณใจเธอที่เธ รดน้ำฉันปลูกรักให้ฉันด้วยความขอบคุณ ขอบคุณใจเธอฉันจะรดน้ำนั้นมอบความรักนั้นให้คนทุกคน และวันใดเธอเศร้าใจ ฉันจะรีบไปหาเธอ
In gratitude, you have watered seeds of love in me. In gratitude.
In gratitude, I will water seeds of love in someone too.
I know you're there for me, and I am so happy. In gratitude, you have watered seeds of love in me. In gratitude.
In gratitude, I will water seeds of love in someone too.
And when you suffer some, just call and I will come.
ขอบคุณใจเธอที่เธอรดน้ำฉันปลูกรักให้ฉันด้วยความขอบคุณ ขอบคุณใจเธอฉันจะรดน้ำนั้นมอบความรักนั้นให้คน